ในภาพยนตร์แจ้งเกิดของผู้กำกับชาวแคนาดาเชื้อสายฝรั่งเศส อย่างคุณเดนี Villeneuve นะครับ นั่นคือภาพยนตร์เรื่อง August thirty-two on Earth หรือชื่อไทยวันที่ สามสิบสอง สิงหาคม บนโลกมนุษย์ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ออกฉายครั้งแรกไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ มีความยาวประมาณอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที ไม่รู้ว่าคือเรอะไร ประเภท ชีวิต และก็โรแมนติกนะครับ เขียนบทและกำกับโดย เดนี Villeneuve นำแสดงโดยปาสกาล บูเซต และก็และก็อเล็กซิส มาตินนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับว่าด้วยเรื่องราวของซิมมองนะครับ หญิงสาวชาวโคเบกนะครับที่ประสบอุบัติเหตุ แต่แล้วนะครับพอเธอรอดมาได้เนี่ย เธอก็อยากมีอะไรกันกับเพื่อนของเธอนะครับ ซึ่งเพื่อนของเธอเนี่ย เป็นเพื่อนสนิทมากนะครับ โดยที่เธอเนี่ยอยากได้ลูกนะครับนั่นเองพล็อตแค่นี้โดยที่ภาพยนตร์เรื่อง August thirty-two on Earth เนี่ยที่ถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานแจ้งเกิดของผู้กำกับชาวแคนาดาผู้นี้เลยทีเดียว เทคนิคการถ่ายทำสไตล์หนังเรื่องนี้เนี่ยจะมีกลิ่นอายของความเป็นหนัง French New Wave เพราะตัว Villeneuve เขาโตมากับหนัง French New Wave มากนะครับนั่นเอง พ่อแม่เขาเนี่ยมักจะพาเขาไปที่โรงหนัง Art House เป็นประจำนะครับสมัยที่เขาเป็นเด็กๆ ซึ่งตัวของพ่อแม่ Villeneuve เนี่ยเขาสนับสนุนให้ลูกเป็นผู้กำกับอยู่แล้ว คือตัวหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังแจ้งเกิดของผู้กำกับ Villeneuve จริงๆ เดนี Villeneuve นะครับเป็นหนึ่งในผู้กำกับคนหนึ่งนะครับที่เริ่มเข้าสู่วงการภาพยนตร์ครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับโดยเริ่มจากการทำหนังสั้นก่อน ก่อนที่จะขยับมาด้วยการกำกับภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องแรกนะครับนั่นคือเรื่อง August thirty-two on Earth ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เนี่ยตัว Villeneuve ก็เคยทำหนังสั้นเรื่องหนึ่งเนี่ยคือเป็นแบบโปรเจกต์หนึ่งที่ชื่อว่า Cosmo นะครับนั่นเอง โดยที่เอาเข้าจริงเนี่ยถ้าจะให้พูดถึงหนึ่งในผลงานที่ทำให้ตัวเขาได้เป็นที่รู้จักทั่วโลกเนี่ยก็คือหนังเรื่อง Incendies ที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์เนี่ยในสาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม และก็โด่งดังปื้นป้าจุดเนี่ยจากหนังเรื่อง Prisoner นั่นเอง ซึ่งวันไหนว่างๆเนี่ยคงจะเอาหนัง Villeneuve ยุคหลังๆเนี่ยมารีวิวนะครับนั่นเอง ทีนี้เรามาพูดถึงว่าทำไมหนังเรื่องนี้เนี่ยถึงอันนี้คือการตีความหนังเนี่ย เหตุผลที่ตัวของนางเอกเนี่ยอยากจะมีอะไรกันกับ เพื่อนของเธอเนี่ยก็คือ เธอเนี่ยอยากได้ลูกนะครับนั่นเอง และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะมันเป็นการเล่นสงครามจิตวิทยาเนี่ยกับตัวเพื่อนของเธออีกด้วย โดยที่หนังเรื่องนี้เนี่ยตอนจบคร่าวๆเนี่ยก็คือนะ ตัวของแบบ เพื่อนนางเอกเนี่ยโดนกระทืบ ซึ่งโชคร้ายเนี่ยที่เธอเนี่ยไม่ได้ อึบกับ เพื่อนของเธอนั่นเอง ซึ่งคะแนนที่ผมให้สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยผมจะให้คะแนนไปที่ เจ็ด คะแนนนะครับนั่นเอง และนี่ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Oam Film Critic ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย